สันสการ เหล่านั้น
Emerge them.
แต่เราไม่ได้เอา มันออกมา
Merging is
เรากลับ merge มันเข้าไว้
that from awareness to drishti,
ดังนั้นจาก awareness นะสำนึก
in words, in action,
รู้ไปเป็น drishti เป็นคำพูดเป็นการกระทำขอให้มีสำนึกรู้
total awareness. Not obstacles, but in practice.
นั้นอย่างสมบูรณ์ จริงๆเข้ากันกับมูลีวัน นี้นะคะ
So what
ใน ทางปฏิบัติเนาะ
we were looking for
สิ่งที่เรากำลัง จะมองหาก็คือ
is that
ว่า
what could help us
อะไรจะช่วย เรา
to have good journey or we become aware,
ที่จะมีการเดินทางที่ดีกับการกลับไปละเอียดอ่อน
and then what are the obstacles?
และอุปสรรคนั้นคืออะไร
The first one is very important one, which we all have to
อันดับ แรกนั้นสำคัญมากเลย
all the time look at,
ที่เธอนั้นจำเป็นต้องมองดูสิ่ง นั้นเสมอตลอดเวลา
is that I'm free from I and mine.
ฉันเป็นอิสระจากฉันกับของฉันไหม
Everything belongs to Baba. I belong to Baba.
ทุกอย่างนั้นเป็นของบาบา ฉันนั้นเป็นของบา
I will everything to Baba.
บา ฉันยกทุกอย่างให้บาบา แล้ว
See, very, very beautiful
ดังนั้นจึงเป็นสิ่งที่สวยงามมาก
step, and good to check yourself.
เป็นเรื่องดีที่ต้องเช็คตัวเอง
Is there I and mine?
ว่ายังมีฉันกับของฉันอยู่ไหม
Baba said you can use I,
บาบาบอกว่าลูกอาจจะใช้ คำว่าฉันก็ได้
but I of body consciousness changes into I of soul consciousness.
แต่ขอให้ฉันของสำนึกที่เป็นร่างเปลี่ยนเป็นฉันของสำนึกที่เป็นวิญญาณ
And I become trustee for all belongings. Everything belongs to Baba.
นะไม่ว่าอะไรก็ตามที่เป็นของฉันเป็นของบา บา
So lot of subtle obstacles
ดังนั้นมันก็จะยังมีอุปสรรคที่ ละเอียดอ่อน
of I and mine.
นะคะของคำว่า ฉันกับของฉัน
We are able to
เธอนั้น
cross them, pass with honor with
สามารถที่จะข้ามสิ่งนั้นไหมสอบผ่านด้วย
these obstacles,
เกียรตินิยมไหม
and don't feel that
และไม่ได้รู้สึกว่าโอ้
they are obstructing
ทั้งหมดเหล่านี้เนี่ย
on my journey
กีดกั้นกีดขวางการเดินทางเนาะในชีวิต
of life.
ของฉัน
Because lot of waste thoughts or
เพราะว่ามันจะมีความคิดที่ไร้ประโยชน์
weak thoughts emerge
ปรากฏ ขึ้น
if I and my comes.
ถ้าหากคำว่าฉันกับของฉันเกิดขึ้น
And that doesn't allow us to be on journey
และนั่นก็จะไม่อนุญาตให้เราอยู่ในการเดินทางของการ
of remembrance or even to become aware.
จดจำและลึกถึงของการกลายเป็นอเวียกนะคะ
So as much that internal attention is there,
ดัง นั้นมากเท่าที่เรานั้นมีความสนใจภายใน
quickly change it and just say,
มันก็จะเปลี่ยนอย่างรวดเร็ว
no, it belongs to Baba.
แล้วก็บอก ไม่ฉันเป็นของบาบาฉันเป็นของบาบาฉันเป็นเครื่องมือของบาบา
I belong to Baba. I am Baba's instrument. So that transformation or emerging
ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนั้นก็จะเกิด
original eternal sanskar or root sanskar, what we have been calling.
Original Eternal เนาะหรือจะ Root Sanskar จะเรียกว่าเป็นอะไรก็ตามเนี่ยอันเดียวกัน
And then deeply within,
แล้วลึกล้ำภายในเนี่ย
the change which happens is
การเปลี่ยนแปลงที่เกิด ขึ้นนั้นก็คือ
that you respect everyone.
เธอจะให้ความเคารพกับทุกๆคน
And in that respect, you helping other souls also
และในความเคารพนั้น เธอก็จะช่วยเหลือดวงวิญญาณเหล่านั้นด้วย
to see themselves as they are.
ให้พวกเขาได้เห็นตัวเขาเองอย่างที่เขาเป็นจริงๆ
And also they could also move forward.
และพวกเขาก็จะสามารถก้าวหน้าไปได้
So when we say you first, it's not only doing something.
เมื่อใช้คำว่า you first น่ะ ไม่ได้หมายถึงแค่
I say, okay, you first.
การทำอย่างเดียวเนาะ
I give them the opportunity or chance.
หมายถึงให้โอกาสให้
But also in efforts.
แล้วก็ในความเพียรพยายามด้วย
We all have to make efforts to become Bap Saman.
เราทุกคนล้วนแต่ต้องทำความเพียรพยายาม เพื่อจะกลับมาบัพสมานเมื่อฉันเคารพดวงวิญญาณน่ะ
So when I'm respecting the soul, in my thoughts, I'm helping that soul to move forward.
ในความคิดเนาะถ้าหากว่าฉันก็กำลังช่วยพวกเขาให้เขาก้าวไปข้างหน้า ในความเคารพ
Not internally, no, I am more years in Gyan or I am more
นั้น ไม่ใช่ว่าฉันอยู่ในความรู้มา นานกว่าฉันเป็นซีเนียร์มีความรู้มากกว่าไม่เลยให้ความเคารพกับทุกคน
senior, I have more knowledge. No, respect everyone. So they can also take steps
พวกเขาก็จะสามารถ ก้าวไปข้างหน้าได้เหมือนกันกับพ่อบรา
like Brahma Baba.
มา
And they also emerge
และพวกเขาก็จะ emerge
their root sanskars
Sanskar รากฐานของพวกเขาขึ้น
of respecting others.
ของการให้ความเคารพ คนอื่น
So it's a very spiritual type of respect we are giving to others, so helping them also
ดังนั้น เนี่ย มันเป็น ความเคารพที่เป็น จิตวิญญาณค่ะที่จะ ช่วยพวกเขาด้วยให้พวกเขาก้าวไปข้างหน้าได้
to move forward. One time Brahma Baba
ครั้งหนึ่งพ่อบรามาพูดว่า
was saying that Jagdish Bhai, who used to be
Brother แจ็คดิชเนี่ย
our main writer and,
เป็น
very, very
นักเขียนบทความนักเขียนหลัก
good yogi and
เนาะเป็นโยคีที่ดี
had thoroughly studied many scriptures, philosophy.
ศึกษาคัมภีร์ปรัชญามามากมาย
So was also author for our university, wrote about more than 50 books.
เขียนหนังสือมามากกว่า50 เล่มอ่ะ
So one time Baba said,
ครั้งหนึ่งบาบาก็บอกว่า
look, Jagdish has gone ahead of me.
ลูกแจ็คดิชเนี่ย ไปล้ำหน้าพ่อถ้าเขาอ่ะเป็นอันดับหนึ่ง
He's number one. And there were few others who used to do a lot of lectures, and
แล้วก็มี 2-3 คนนะที่ทำให้การ บรรยายมากมาย
they all are ahead of me.
พวกเขาอ่ะไปล้ำหน้าพ่อนะบ รามาบาบา
And then he will smile.
พูด
He said, but I am still number one.
แล้วบา บาก็ยิ้ม แต่พ่อก็ยังคงเป็นอันดับหนึ่งนะบาบาว่าอย่างนั้น
So we looked at him that now he's saying,
แล้วก็มองดูบาบา
this one is ahead, this one is ahead.
ผู้นี้ไปล้ำหน้าผู้นั้น ไปล้ำหน้า
That means he gave respect to them.
หมายถึงบาบาให้ความเคารพกับพวกเขาอ่ะ
I am number one because as much happiness I give,
ฉันเป็นอันดับ หนึ่งเพราะว่ายิ่งฉันให้ ความสุขมากแค่ไหน
no one else gives. <laughs>
ให้ความสุขกับคนอื่นๆเนาะ
Very sweetly said, जितना सुख मैं देता हूँ, उतना कोई नहीं देता है. That means if you have to take number,
เราต้องเอาได้อันดับ
then how much happiness you're giving to others.
อันดับของเราขึ้นอยู่ว่าเราให้ความสุขกับคนอื่นมากขนาดไหนอันดับเราก็ขึ้นไป
Sukh.
ตามนั้น
Sukh is like inner joy,
นะสุขเนี่ ยมันหมายถึงความเบิกบานข้างในไม่ใช่แค่คุชี่เนาะภาษาฮินดีเขามีหลาย
not only khushi or happiness.
คำเขามีสุขมีคุชี่ค่ะสุขของเขาเนี่ยคือมันเป็นความสุขที่มันมี
मैं सबको सुख देता हूँ.
ความเบิกบานภายใน
That means no one feels sorrow or sad.
หมายถึงไม่มีใครรู้สึกเป็นทุกข์โศกเศร้ากับเราเลย
So I really after that have underlined that what is really
ดังนั้นน่ะ ฉันก็ขีดเส้นใต้นะคะ
becoming number one
หมายความว่าอย่างไรกับ
is
การกลับมาอันดับหนึ่งเนาะหมายถึงการให้ความสุข
to give sukh. Sukh dena.
One is khushi. Khushi is different.
อันหนึ่งคือคุชีนะคะ
Sukh is different in Hindi.
คุชีต่างไปสุขในฮินดีนั้นก็
It's more like inner joy,
ต่างไป มันเหมือนกับความเบิกบาน ข้างในอ่ะ
which comes from contentment and choice.
ที่มาจากความพอใจนะดังนั้นเราก็ต้อง เช็คตัวเองนะ
So Baba appreciated everyone
เข้ากันกับมูลีเลยบาบานั้นน่ะชื่นชมรู้ค่า ทุกคน
and gave them number one in whatever they were doing.
แล้วก็ให้อันดับหนึ่งในอะไรก็ตามที่พวกเขาทำ
But also, in other words, he was setting an example
ในเวลาเดียวกัน นะบานั้นก็เป็นตัวอย่างด้วย
that if you have to be number one,
ถ้าลูกต้องเป็นอันดับหนึ่ง
then you have to give sukh to everyone.
ลูกก็ต้องให้ความสุขกับทุกคน
So every step he will take,
ในทุกย่างก้าวท่านก็จะชื่นชมรู้ค่าทุกคนและในเวลาเดียวกัน
he will appreciate everyone, but also show the path
ท่านก็จะแสดงหนทาง ด้วย
that what is where you get number from.
ว่าลูกนั้นจะได้อันดับจาก ที่ไหน
Like someone is very good in giving lecture.
สมมุติใครบางคนดีมากเลยในการให้
Yes, very good, number one in lecture,
เลคเชอร์เนาะเขาก็ เป็น number one ในการให้เลคเชอร์แต่ก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้อง
but not necessarily in rosary.
เป็นลูกประคำ
It's a very subtle point to understand
นะ ดังนั้นมันก็จะเป็นประเด็น ที่ละเอียด
when we say you first, is not just in doing or appreciating, but spiritually respecting
อ่อนมากที่ ต้องเข้าใจนะ เมื่อเราแบบว่า you first เนี่ย ในทางเป็นจิตวิญญาณนี่คือให้ความเคารพกับคุณสมบัติพิเศษของทุกคน
everyone's speciality. Whatever anyone is able to do, Baba will appreciate.
ไม่ว่าอะไรก็ตามที่พวกเขาทำ บาบาก็จะ appreciate ชื่นชมบา
But Baba will say, take number, oh, I am still number one.
ก็บอกว่ารับลำดับนะ
So beautifully,
ดังนั้น อย่างสวยงาม
how he stayed in his self-respect and he gave everyone
นะ ที่เราจะคงอยู่ในความเคารพตนเอง
that spiritual respect based on speciality.
ที่จะให้เนี่ยตามคุณสมบัติพิเศษและความเคารพที่เป็นจิตวิญญาณตามคุณสมบัติพิเศษ
And then third one, which we are talking today, is also very important,
และอันที่ 3 ที่เราพูดถึงในวันนี้ ก็สำคัญมากด้วย
that when Baba was given this knowledge, or
เมื่อบาบาให้ความรู้ นี้
I think that Gulzar this morning said while
ดาดีกุสา
doing our yoga by
ขณะที่ทำโยคะบัตตี
15 minutes of yoga in the morning,
Legacy of Love อะค่ะ
that we have knowledge of soul.
เรามีความรู้ของ ดวงวิญญาณ
At that time, not much about.
ในตอนนั้นเนี่ยไม่ได้มีความรู้มากนักเลย
So with Brahma Baba also,
นะกับรามาบาบาด้วย
he was able to change everything Lokik into a Lokik.
ท่านสามารถที่จะเปลี่ยนทุกอย่างที่เป็นทางโลกให้กลายเป็นทางจิต
And I myself have this experience that as soon as I
ฉันเองนั้นก็ มีประสบการณ์น
really,
ี้
it's not question of I heard, but believe
ไม่ใช่ว่าฉันได้ยินนะอย่าง เดียว เอง
that I am a soul.
ว่าฉันเป็นดวง วิญญาณ
It changed whole world, whole life.
มันเปลี่ยนทั้งโลกเปลี่ยน ทั้งชีวิต
I start looking at all
ฉันก็เริ่ม
members of the family
ที่จะ มองดูสมาชิกครอบครัวของฉันว่าพวกเขาเป็นดวงวิญญาณ
as they are souls. So there was still love,
ก็ยังคงมีความรัก
There was still relationship,
ยังคงมีความสัมพันธ์
but internally I found there was not attachment.
ต่อกัน แต่ภายในนั้นฉันรู้สึกว่ามันไม่มีความผูกพันยึดมั่น
And it's kind of one becomes unlimited.
มันเหมือนกับเรานั้นได้เข้าไปสู่ความไม่มีขีดจำกัด นะ
Because then I thought that yes, this is my mother, this is my sister, but in 84 births, I had 84 mothers,
เพราะเมื่อ ฉันคิดว่า โอ้นี่คือแม่ของ ฉันนี่พี่สาวของฉัน แต่ใน 84 ชาติเกิดฉันก็มีแม่ตั้ง 84 คนถูกไหม
84 brothers, 84 sisters.
พี่ก็ตั้ง 84 คน sister ก็
So all are my relationships.
84 คน ทุกคนนั้นล้วนแต่เป็น อยู่ในความสัมพันธ์
And it's very good how heart opened
ของฉัน นะแล้วมันก็ดี
and lot of love for everyone.
มากที่หัวใจนั้นจะเปิดขึ้นนะคะ แล้วก็มีความรักอย่างมากมายกับทุก
And this bond of attachment that who is mine, who is not mine.
คน มันก็ไม่ ต้องมาคิดใครเป็น
Said, but all are mine, maybe not in this birth physically,
ของฉันไม่ใช่ ใครไม่เป็นแต่ทุกคนนั้นเป็นน่ะ มันอาจจะไม่ในร่างกาย
last birth. So suddenly
นี้ในชาติเกิดสุดท้ายนี้หรอก
loveful relationship with all the souls
มันก็จะกลายเป็น ความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยความรักเลยกับทุกดวงวิญญาณ
start becoming very natural.
ที่มันก็จะเริ่มต้นที่มันมีความเป็น ธรรมชาติมากๆและใน
And then two realizations.
การตระหนักรู้2ประการ
One is
นะคะ
that it's only in soul consciousness
หนึ่งนั้นก็คือในสำนึกที่เป็น ดวงวิญญาณ
you can share power with each other.
ที่เธอจะสามารถให้พลังกับกันและกันได้
You can share real joy.
เธอจะสามารถแบ่งปันความเบิกบานข้าง
Otherwise,
ใน
everything which gives you happiness can cause sorrow also.
ไม่อย่างนั้นแล้ว อะไรที่เป็นให้ความสุขก็ให้ความทุกข์ได้ด้วยเหมือนกันเนาะ
Anything.
สิ่งไหนก็ตามอะ
But have relationship where there is always
แต่ให้มีความสัมพันธ์ที่ซึ่ง
sharing of very pure drishti,
แบ่งปัน ดริชตีที่ บริสุทธิ์นั้นเสมอ
very, very loveful sharing.
เป็นการแบ่งปันที่เต็มไปด้วยความรักอย่างยิ่ง
So then it's not only
และนั่นเนี่ยก็ไม่เพียงแต่กับครอบครัวทางโลกเท่านั้น
with Laukik family, but then it's automatically start happening wherever one goes.
แต่มันจะเริ่มเกิดขึ้นเมื่อเราจะไป ที่ใดก็ตาม
And then as Baba wanted
และเหมือนที่บาบานั้นต้องการให้เราทุกคนนั้น
all of us to continue with whatever we have to do.
continue ทำต่อกับอะไร
A student has to study.
ก็ตามที่เราทำ
Those who work, they have to go for work.
คนที่ทำงานก็ต้องไปทำงาน
Those who are doing business, they have to do business.
คนที่ทำธุรกิจก็คงต้องยังต้องทำธุรกิจ
But understanding and the practice of soul consciousness
แต่ ความเข้าใจและการฝึกฝนสำนึกเป็นดวง วิญญาณนั้น
changed their values,
จะเปลี่ยน คุณค่าเนาะ
and they adopted all spiritual values
และพวกเขา ก็จะนำเอา คุณค่าทั้งหมดนั้นมาใช้ในปฏิสัมพันธ์ของพวกเขาในฐานะที่เป็นคามาโยคี
in their interaction as a karma yogi. Whatever we had to exchange with each other
ไม่ว่าอะไรก็ตาม ที่เรานั้นจะต้อง
was not because of greed and attachment.
แบ่งปันกับคนอื่นไม่ได้เป็นไปเพราะความละโมบแล้วก็ความ ผูกพันยึดมั่นอีกแล้ว
There are so many systems and customs in India.
มีระบบระเบียบประเพณีมากมายใน อินเดีย
I know my mother said
ฉันรู้ว่าแม่ของฉัน
that now I cannot do this.
พูดไว้ ฉัน
It's only
ทำสิ่ง นี้ไม่ได้
I'm doing it because society wants or this one wants.
ทำเพราะว่าสังคมต้องการ ทำ เพราะว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้ไม่นะฉันต้องการที่จะแบ่งปัน
I want to follow godly spiritual principles of even when I have to give or take
มารยา ดาของพระเจ้า ไม่ว่าอะไรก็ตามที่ให้แล้วก็รับนะ
in relationships.
ในความสัมพันธ์
Because we have so many traditions of giving, taking in India.
เพราะมันมีธรรมเนียมมากมายเลยของการให้การรับนั้นน่ะ
When you are one of the daughter is married, then how much to give in which festival,
นะเวลาลูกสาวคน
how much to give at this time, it keeps going on.
นี้แต่งงานจะ ต้องให้มากมายขนาดไหนเนี่ยคือมันเหมือนเขาคงมีระเบียบมีวิถีปฏิบัติอยู่นะคะถ้าลูกของคนนี้แต่งงานเธอต้องให้ยังไง
That experience. So it changes,
ดังนั้นเปลี่ยนเนาะ
it becomes alokik.
กลายเป็นอโลกิก
Nirmal Shanta Dadi shares one experience
ดาดี้เนอมาชันตานั้นได้แบ่งปันหนึ่งประสบการณ์
that the change which she saw in Brahma Baba,
การเปลี่ยนที่ท่านได้เห็นใน พ่อบรามา
that when he will visit her, generally,
เวลาที่ไปเยี่ยมลูกสาวอะค่ะ
come to meet her after marriage,
หลัง จากที่แต่งงาน
he will bring sets of jewelry and
ก็จะต้องแบบนำชุดเครื่องประดับเนาะ
lot of expensive gifts for her.
แล้วก็ของขวัญราคา แพงมากมายเลยไป
And she will look forward for it.
เยี่ยม และดาดี้ก็จะรอ พ่อมา
When she came in, Baba came in Gyan,
แต่ว่าเมื่อบา บาเข้ามาในความรู้แล้วเนี่ย
he came and started sharing jewels of knowledge.
ท่านก็ไปแล้วท่านก็ไปแบ่งปันประเด็นของความรู้แทน
And I was so surprised, she's saying,
แล้วฉันก็ประหลาดใจ มากเลย
because what I was expecting, I didn't get.
สิ่งที่ ฉันคาดหวังอ่ะ
So I was a little disappointed.
แล้วฉันก็ค่อนข้าง ผิดหวังนิดนึงนะ
But then he started sharing jewels of knowledge about
เพราะว่าไม่บาบามาพูดเป็นประเด็นของความรู้เรื่องชิบบาบาเรื่องดวงวิญญาณเรื่องละคร
Shiv Baba, about soul, about drama. So she said she recognized
แล้วก็ดาดี้ก็ตระหนักเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น
the transformation which was happening, that before it was physical relationship
ก่อนหน้านั้นน่ะเป็นความสัมพันธ์ทางร่างกาย
in which even giving was just physical, but now it is spiritual relationship.
สิ่งที่ให้เป็นวัตถุแต่ตอนนี้เป็นความสัมพันธ์ที่เป็นจิตวิญญาณ
So what Baba is giving, sharing his jewels of knowledge.
ดังนั้น สิ่งบาบาก็เลยเฝ้าแต่ แบ่งปันเพชร
This is what Nirmal Shanta Dadi
พลอยของความรู้นี่คือความสัมพันธ์ประสบการณ์ของ
shared, that
ดาดี้เนอมาชันตา
changes which they saw
ค่ะ
in Brahma Baba.
ที่เห็นการเปลี่ยนแปลงในพ่อบรามาเมื่อก่อนเอาของขวัญราคาแพงเนาะไปเยี่ยมลูกสาว
So we start then understanding
แล้วเราอ่ะก็ต้องเริ่มที่จะเข้าใจ
that body is part of nature,
ว่าร่างกายนี้เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ
right? Five elements, and I am soul.
ใช่ไหม วัตถุธาตุทั้งห้านั้นและฉันคือดวงวิญญาณ
So the respect for the nature,
ดังนั้นความเคารพต่อธรรมชาติ
not like, of course, there are many rituals and
นั่นไม่ได้โอมีพิธีกรรมมากมายมี
traditions, which now I think of as childhood, we did lot.
tradition มากมาย ในตอนวัยเด็กอ่ะเราก็ทำ มากมาย เลย
We will put some sacrifice in fire and
ได้มีการ
give water to the sun and
โดน สิ่งสังเวยลงไปในไฟบูชายันมีการ
do worshipping on full moon day.
บูชา
Think of
พระอาทิตย์
<laughs> so many things connected
นะทำในวันพระจันทร์เต็มดวงนะทุกอย่าง
with nature. That was more also respecting nature,
เชื่อมโยงกัน ใน ความให้ความเคารพ
but it was more as a tradition or a ritual.
แล้วมันก็เป็นเหมือนกับ tradition เนี่ยประเพณีนะเป็นเหมือนพิธีกรรม
But after that, understanding
แต่หลังจากนั้นนะคะความเข้าใจ
my connection with the nature changes.
การเชื่อมโยงฉันกับธรรมชาติ กับเปลี่ยนไปฉันรู้ว่า
I know that soul has
ดวงวิญญาณ นั้น
taken or had been given
ได้ให้ได้รับนะ
this body from the nature.
ร่างกายนี้แก่ธรรมชาติ
So from each sense organ,
ดังนั้นจากแต่ละอวัยวะประสาทสัมผัส
There should be some,
มัน ควรจะมี
as we call it then, understanding of karma yoga.
ความเข้าใจของคามาโยคะ
So anything I am doing
อะไรก็ตามที่ฉันทำ
through my hands and feet and
ผ่านมือผ่านเท้า ของฉัน
any part of the body,
ส่วนไหน ก็ตามของร่างกาย
any kind of service I am doing
งานรับใช้ใดก็ตามที่ฉันทำ
is also, in other words,
ในอีกแง่หนึ่งเนี่ย
purifying the nature.
กำลัง purify ธรรมชาติ
Even up to an extent that whatever are my thoughts,
มากถึงขณะที่ว่าไม่ว่าความคิดของฉันจะ เป็นเช่นไรก็ตาม
they are rippled around and create environment and
มันก็จะสร้าง
even affects the nature.
วัตถุสร้างสภาพแวดล้อมมีผลต่อธรรมชาติด้วย
There are many beautiful experiences. Once I went to a country, that day the temperature was 100 degrees. And people said to me, Sister Mohini, you are going, this is the hottest day
ครั้งหนึ่งฉันน่ะ ก็ไป แล้วก็บอกว่าโอ้วันนี้ เนี่ยเป็นวันที่ร้อนที่สุดเลยนะที่เราเคยมีมา
we ever had. So when I landed, I said, well, it's fine, no?
ดังนั้นเมื่อ ฉันลงก็บอกโอ้ไม่เป็นไรหรอกนะลงเครื่องบอกไม่เป็นไร
And they keep saying it hasn't rained.
พวกเขาก็บอกว่ามันไม่มีฝนเลยฝนไม่
And
ตกเลยอ่ะ
so I said, okay. Anyway, I landed,
ฉันก็บอกโอเคยังไงฉันก็มา ถึงแล้ว
very hot air, all that.
มันก็อาจจะมี อากาศร้อน
I went, then after a few hours, started raining.
นะไม่กี่ชั่วโมงมันก็เริ่มต้นฝนก็ตก
And they all were happy.
แล้วพวกเขาก็ มีความสุขมาก
Even I was also happy because
ฉันเองก็มีความสุขด้วย
there was break in the heat little bit.
เพราะอย่างน้อยๆความร้อนมันก็หายไปบ้างเล็กน้อยนะ
So we are not scared
ดังนั้นเราอ่ะไม่ได้หวาด
of whatever is happening to the nature,
กลัว กับอะไรก็ตามที่เกิดในธรรมชาติ
but through our pure feelings and positive thoughts,
แต่ผ่านความรู้สึกที่บริสุทธิ์และความคิดที่เป็นบวกของเรา เนี้ย
we could change or protect ourselves.
เรานั้นสามารถที่จะเปลี่ยนแล้วก็ปกป้องตัวเราเองได้
I think many of us have these beautiful experience of
ฉันคิดว่าเราหลายคนนั้นก็ มีประสบการณ์ที่สวยงามนี้
when we become spiritual, our nature, our
เมื่อเรานั้น ได้กลับมา ความสัมพันธ์ของ
relationship with the elements or the nature also changes completely.
เรากับวัตถุธาตุเนี้ย
We
ก็เปลี่ยนไปอย่างสมบูรณ์
trust nature, or nature is able to protect us so much.
นะ วัตถุธาตุเนี่ยนะคะธรรมชาตินั้นก็สามารถปกป้องเราด้วย
And then as a karma yogi,
และในฐานะที่เป็นคา มาโยคีเข้าใจธรรมชาติเนี่ย
understanding of nature helps me to understand that whole world,
ได้เข้าใจว่าทั้ง
it is called drama.
โลกเนี้ย ถูกเรียกว่าเป็นละครเนาะ
Soul is playing part through the body.
ดวงวิญญาณนั้นเล่นบทบาทของพวกเขาด้วยร่างกาย
And every minute I know whatever
และในทุกนาทีฉันรู้
I am doing is becoming my part.
ว่าไม่ว่าอะไรก็ตามที่ฉันทำมันจะกลายเป็นบทบาท ของฉันนะ
One is just to say I'm playing my part, other is remember
หรือไปเป็นอดีต เนาะ อันนึงคือฉันเล่นบทบาทอีกอันนึงก็คือจดจำ
whatever I am doing now is my part and it will repeat.
ไม่ว่าอะไร ก็ตามที่ฉันทำตอนนี้เป็นบทบาทของฉัน
So every moment I have a chance
ที่มันจะซ้ำ รอย อ่ะ ดังนั้นในทุกขณะเองนั้นฉันมี โอกาส
to record my part.
ที่จะบันทึกบทบาทของฉัน
Out of happiness, I can say how wonderful is my part.
เนื่องจากความ สุขบอกโอ้บทบาทฉัน น่าอัศจรรย์มากเลย
Or in disappointment, I could say what kind of part I have.
หรือแม่บอกโอ้นี่ ฉันมีบทบาทประเภทไหนเนี่ยฉันไม่เห็นเข้าใจเลยไม่ฉันได้บทบาทแบบ
I don't understand.
นี้
One time, one sister was asking Dadi Janki, Dadi,
ครั้งหนึ่ง ซิสเตอร์คน หนึ่งก็ถาม Dadi จังกี Daddy
what is my part? She meant in the sense of
บทบาทของฉัน คืออะไร ในแง่ที่แบบว่า
role, position, whatever way I have to be here.
บทบาท ฉันควรจะต้องอยู่ที่ไหน
Dadi said, play the part.
Daddy ก็ บอกว่าเล่นบทบาท
Whatever you will play will become your part.
เนาะ ไม่ว่าอะไรก็ตามที่เธอเล่นน่ะมันก็จะกลายเป็นบทบาทของเธออะ
So just remembering that
คือไม่ต้องถามนะถึงว่าเธอเล่นนะ
drama is predestined and recorded,
ให้เป็นจะจดจำ ว่าละครนั้นถูกกำหนดเอาไว้แล้ว
but every moment I'm recording it also.
นะแล้วก็กำลังบันทึกอะทุกขณะฉันเองฉันก็กำลังบันทึกด้วย เหมือนกัน
So I'm recording my part at this time.
ดังนั้นฉัน กำลังบันทึกบทบาทของฉันอยู่ในตอนนี้
So as soon as there is knowledge,
ดังนั้นในทันทีที่มีความรู้
changing from everything from Laukik to Alaukik,
ก็จะเปลี่ยนทุกอย่างค่ะจาก
my perceptions, my attitude, my outlook,
logic เป็น alogic การรับรู้ ของฉันทัศนคติรูปลักษณ์อะภาพลักษณ์เนาะภาพลักษณ์ของฉัน
I follow all the spiritual principles,
ฉันทำตามหลักการทางจิตวิญญาณทั้งหมดนั้น
whether it is circumstances, situations,
ไม่ว่าจะเป็นสภาพแวดล้อมสถานการณ์
solutions we find,
solution ที่เราได้ค่ะวิธีการแก้ไขที่เรา ได้
all that is based on our spiritual understanding that I am soul,
ความเข้าใจทางจิตวิญญาณว่าฉันคือดวงวิญญาณ
all are souls, and this is world drama.
ทั้งหมดเป็นดวงวิญญาณนี่คือละครโลก
And drama is between
ดราม่าเนี่ยมันก็เป็นไประหว่างดวงวิญญาณกับ
soul and nature.
ธรรมชาตินะ
Soul cannot play and nature cannot do anything. So between soul and nature, collectively
ธรรมชาติ ไม่สามารถ ทำอะไรนะในแบบว่าร่วมกันนะ
joint
คะ
all drama. So that thing happening.
เรานั้นก็จะ ร่วมกันเนี่ยมันก็จะแบบกำลังเกิด
So integration here is
ขึ้นอยู่ ดังนั้นการ รวมรูปกันในตอนนี้คือดวงวิญญาณกับ
of soul and body.
ร่างกาย
Integration here is Laukik, Alaukik.
โลกิกกับอโลกิกนะ คะทางโลกกับทางจิต
And how we apply spiritual principles
แล้วเราจะนำ
even while living
spiritual principle เนี่ยมาใช้ได้ยังไงแม้กระทั่งขณะที่มีชีวิตอยู่ในโลกใบ
in the same world,
นี้
whether it's truth, whether it's honesty,
หนึ่งนั้นคือสัจจะเนาะความซื่อสัตย์ไม่ว่าจะเป็นสัจจะหรือความ ซื่อสัตย์ก็ตาม
and we do it very sensibly and very wisely.
และเราก็ทำอย่างฉลาดมากนะ
And this is what we learn from Brahma Baba.
นี่คือสิ่งที่เราเรียนรู้จากพ่อบราห์มา
So we're not neglecting any
เหล่านั้นจึงไม่ได้ละเลย
unlaukic way of, whatever the laws to,
ไม่ว่าจะเป็นกฎเกณฑ์ใดก็ตาม
but we apply spiritual,
แต่เรานั้นน่ะนำความเป็นจิต
whatever methods we have learned,
วิญญาณมาใช้ไม่ว่าอะไรก็ตามที่เราได้เรียนรู้
and in soul consciousness play our part.
และในสำนึก เป็นดวงวิญญาณนั้นนะ
And that's what the integration
ให้เล่นบทบาท และนี่ก็คือการรวมรูปนะคะ
we have today.
integrate
Om Shanti.
อมฉันติ